สวัสดีค่ะนักเรียน ค่ะก็อย่างที่ครูแจ้งไปเนาะว่าเราจะมีภาระงานในเทอมนี้ สี่งาน นั่นก็คือการนำเสนอปัญหา การวิเคราะห์ปัญหาโดยใช้ Fila Mapping นะคะ แล้วก็การเขียนบทที่หนึ่ง บทนำนะคะ แล้วก็บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะ ค่ะสำหรับบทที่หนึ่งนะคะ บทนำก็จะมีหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ มีที่มาและความสำคัญ มีจุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้า หรือว่าตัววัตถุประสงค์ มีสมมุติฐานในการศึกษาค้นคว้า ขอบเขตในการศึกษาค้นคว้า ตัวแปรต้น ตัวแปรตรา ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม นิยามศัพท์เฉพาะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ค่ะ ครูก็จะมาทบทวนการเขียนที่มาและความสำคัญของโครงงานให้นะคะ ซึ่งการเขียนที่มาและความสำคัญเนี่ย ครูมีแนวการเขียนให้เราสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง เขียนคล้ายๆรายงานเลยค่ะ ก็จะมีสามส่วนประกอบไปด้วยส่วนของคำนำ ส่วนของเนื้อเรื่อง แล้วก็ส่วนของสรุปค่ะ ในส่วนของคำนำนะคะ ก็หนูก็เป็นการบรรยายสภาพทั่วๆไปของปัญหาที่ทำให้หนูเนี่ยคิดริเริ่มที่จะทำอ่ะในส่วนของเนื้อเรื่องหนูก็อธิบายรายละเอียดนะคะ ให้เชื่อมโยง ให้เห็นประโยชน์ของสิ่งที่หนูกำลังจะทำ หนูทำโครงงานเรื่องอะไร มันมีประโยชน์ยังไง แล้วถ้าหนูไม่ทำโครงงานเรื่องนี้ มันจะเกิดปัญหาอะไรนะคะอ่ะส่วนที่สาม หนูก็สรุปมาว่าอ่ะอ่าเนื่องจากปัญหาอ่ะดังกล่าวทางกลุ่มจึงคิดทำโครงงานเรื่องเพื่อแก้ปัญหาที่หนูได้บรรยายมาข้างต้นอ่ะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะจากปัญหาดังกล่าวทางกลุ่มจึงคิดทำโครงงานเรื่อง อ่ะ ก็เป็นโครงงานเรื่องของที่หนูจะทำนะคะ อ่ะ อันนี้จะมีสามย่อหน้านะคะ สามย่อหน้านะลูก มีย่อหน้าที่หนึ่ง ย่อหน้าที่สอง แล้วก็ย่อหน้าที่สาม นะคะ จะเป็นบทความสามย่อหน้านะคะ ส่วนในแนวการเขียนแบบที่สองนะคะ อันนี้ก็จะมีย่อหน้าเยอะหน่อย มีทั้งหมดห้าย่อหน้า นะคะ คนเขาถึงไม่ค่อยเขียนแบบนี้กัน เพราะว่ามันเยอะมันละเอียดไปนะคะ ค่ะ สำหรับแบบที่สองนะคะ ก็หนูก็จะต้องบรรยายสภาพปัจจุบัน หมายถึงสภาพทั่วๆไป ยังไม่ได้เจาะจงถึงสาเหตุของปัญหานะคะ อ่ะ เอ่อ อาจจะบรรยายในภาพกว้างๆก่อน นะคะ หลังจากนั้นหนูค่อยมาพูดถึงเรื่องของปัญหา ก็คือบรรยายปัญหาของสิ่งที่หนูจะทำ หนูทำ Fila Mapping ใช่ไหม มันมีจะประเด็น มันจะมีประเด็นข้อเท็จจริงอะลูก ที่ มันเราได้เขียนว่ามันเกิดจากปัญหาอะไร หนูก็เอาตัว ข้อเท็จจริงนั้นนะคะ มาบรรยาย อ่ะ เมื่อมีปัญหาแล้ว เราก็จะมาบรรยายสาเหตุของปัญหา ซึ่งหนึ่งปัญหาสา-สามารถมีได้หลายสาเหตุใช่ไหม อย่างเช่น ปัญหา น้ำเน่าเสีย มันก็อาจจะเกิดจากมนุษย์ นะคะ หรืออาจจะเกิดจาก ตัว วัชพืชเองนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นหนึ่งปัญหาก็จะมีได้หลากหลายสาเหตุนะคะ ในย่อหน้าที่สามก็เลยจะเป็นการ อ่า บรรยายสาเหตุของปัญหาต่างๆนะคะ แล้วปัญหานั้นมันมีแนวทางในการแก้ไขปัญหายังไง อ่า หนูก็บรรยายแนวทางในการแก้ไขปัญหามานะคะ ส่วนย่อหน้าสุดท้ายเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับแบบแรก นั่นก็คือสรุปได้ว่าผู้จัดทำเนี่ยจึงมีความประสงค์ที่จะจัดสร้างโครงงานเรื่อง เรื่องอะไรเพื่อนำมาแก้ปัญหา เรื่อง เพื่อแก้ปัญหา ดังกล่าว อ่า อันนี้จบการเขียนที่มาและความสำคัญของโครงงานแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างครูอธิบายให้เราฟังไปแล้ว งั้นครูขอสกิปไปเลยเนาะ จุดมุ่งหมายของการศึกษาค้นคว้านะคะ หรือว่าวัตถุประสงค์ในการศึกษาค้นคว้า นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ ก็คือการกำหนดจุดมุ่งหมายที่เราต้องการให้เกิดจากการทำโครงงานของเรานะคะ โดยที่เราจะต้องเขียนวัตถุประสงค์เนี่ยให้ชัดเจน เข้าใจง่าย สอดคล้องกับชื่อของโครงงานของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าในหนึ่งโครงงานของเรามีวัตถุประสงค์หลายประเด็น ให้หนูเขียนเป็นข้อๆนะคะ อ่า เรามาดูตัวอย่าง อันนี้เป็นโครงงานที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาก็คือเครื่องกัดกระดุม อ่า อันนี้ทบทวนเนาะ เห็นไหมคะว่า อ่า ในจุดมุ่งหมายเนี่ย เขาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าเพื่อ เพื่อทั้งนั้นเลย อ่า หนูจะสร้างโครงงานนี้เพื่ออะไรบ้าง หนูกำหนดวัตถุประสงค์มา เพื่อออกแบบและสร้างอุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุม อ่ะ เพื่อศึกษาชนิดของกระดุมที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุม เขาอยากรู้ว่ากระดุมชนิดไหนเนี่ยที่สามารถใช้งานกับอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมได้ดี อ่า ข้อที่สาม เขาก็จะศึกษาขนาดของกระดุมที่มีผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุม กระดุมขนาดไหนนะที่มันมีผลดีต่อการใช้งานกับเครื่องเครื่องช่วยกลัดกระดุมนะคะ อันที่สี่นี้นะคะ เขาก็จะศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานที่มีต่ออุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุม อ่ะ ซึ่งข้อสี่นะ เอ่อ จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะคะ การศึกษาความพึงพอใจ แล้วแต่โครงงานของเรา ถ้าเกิดว่า เอ่อ มันจะมีบางกลุ่ม อย่างเช่น แว่นตาภาษามือ อ่า แว่นตาภาษามืออยากรู้ว่า เอ่อ โครงงานเราอ่ะใช้ได้ดีไหม คนที่ใช้แว่นตาอันเนี้ยมีความพึงพอใจไหม อ่า หนูก็สามารถศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานแว่นตาภาษามือของหนูได้นะคะสำหรับหัวข้อต่อมาในบทที่หนึ่งนะคะ ก็คือการตั้งสมมติฐานการศึกษาค้นคว้า สมมุติฐานคือการคาดเดา แต่เป็นการคาดเดาแบบมีหลักการนะคะ ไม่ใช่แบบคาดเดาสุ่มสี่สุ่มห้านะลูกนะ อ่ะ คล้ายๆการพยากรณ์นะลูก การพยากรณ์กับการคาดเดาแตกต่างกันตรงที่ว่าคาดเดาเราจะคาดไปเรื่อยอะ แต่การพยากรณ์หมายความว่าเขาจะดูหลักฐาน ดูข้อมูล เช่นการพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ พยากรณ์อากาศพรุ่งนี้ เขาก็จะดู เอ่อ สภาพอากาศของ เจ็ด วันที่ผ่านมา หรือ สาม วันที่ผ่านมาก่อน อ่า เพื่อนำข้อมูลนั้นมาพยากรณ์อากาศในวันรุ่งขึ้น อ่า เราต้องมีข้อมูลเพื่อที่จะพยากรณ์นะคะ อ่า เป็นการกำหนดไว้ก่อนนะคะ ซึ่งสมมติฐานนี้อาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะคะ อ่ะ สมมติฐานเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงกับตัวจุดมุ่งหมายในการศึกษาค้นคว้า อ่า ครูจำได้ว่าวัตถุประสงค์หรือว่าจุดมุ่งหมายในการศึกษาค้นคว้าเนี่ย ข้อแรกเขาเขียนว่าเพื่อออกแบบและสร้างอุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุมนะคะ สมมุติฐานเขาก็เลยเขียนว่าวิธีการออกแบบและสร้างอุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุมเนี่ยที่แตกต่างกัน ถ้าเกิดเราออกแบบแล้วก็สร้างไออุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุมเนี่ยด้วยวิธีการที่แตกต่างกัน ก็จะส่งผลต่อการใช้งานอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุม อ่า คำว่าแตกต่างนะคะ เป็นการ เป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งสมมุติฐานนะคะ คาดว่าเมื่อเราออกแบบหรือสร้างอุปกรณ์ด้วยวิธีที่ต่างกันเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้อุปกรณ์นั้นน่ะแตกต่างกันด้วยนะคะ คำว่าแตกต่างมันจะเป็นการกำหนดแบบไม่มีทิศทาง หมายความว่ามันอาจจะดีก็ได้ หรือมันอาจจะแย่กว่าก็ได้นะคะ สมมุติฐานในข้อที่สองนะคะ อ่า สมมุติฐาน เอ่อ สมมุติฐานในข้อที่สอง เขาก็จะเชื่อมโยงกับวัตถุประสงค์ในข้อที่สอง นั่นก็คือเขาจะศึกษาชนิดของกระดุมใช่ไหม อ่า เพื่อศึกษาชนิดของกระดุมใช่ไหมคะ วัตถุประสงค์ สมมติฐานเขาก็เลยเขียนว่ากระดุมผ้าเนี่ยสามารถยึดเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมได้ดีกว่าชนิดอื่น หนูเห็นไหมคะว่าคำว่าดีกว่า เขาบ่งบอกไปเลยว่ามันดีกว่า อันนี้เรียกว่าสมมุติฐานแบบมีทิศทาง แต่หนูไม่ต้องมาสนใจนะ อ่ะ หนูจะตั้งแบบมีทิศทางหรือไม่มีทิศทางก็ได้ แล้วแต่หนูเลยนะคะ อ่า อันนั้นเขาศึก ศึกษาชนิดของกระดุมใช่ไหมลูก อันนี้เขาก็คาดว่ากระดุมผ้าเนี่ยมันสามารถยึดเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมได้ดีกว่าชนิดอื่น เห็นไหม เขาคาดมาเลยว่าไอ้กระดุมผ้าเนี่ยมันยึดเกี่ยวได้ดีกว่าชนิดอื่น ข้อสามนะคะ ในเรื่องของวัตถุประสงค์ เขาดูเรื่องขนาดกระดุม ศึกษาขนาดกระดุมใช่ไหม อ่า ในสมมติฐานเขาก็เลยคาดว่ากระดุมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเนี่ยสามารถใช้งานกับอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมได้ดีนะคะ ข้อที่สี่ ในวัตถุประสงค์เขาพูดถึงเรื่องการศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้งานอุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุม สมมติฐานเขาก็เลยคาดว่าผลความพึงพอใจของผู้ใช้งานอุปกรณ์ช่วยกลัดกระดุมเนี่ยอยู่ในระดับมากขึ้นไปนะคะ สำหรับขอบเขตในการศึกษาค้นคว้านะคะ มันก็คือ เอ่อ เป็นการระบุขอบเขตว่าหนูจะศึกษาในเรื่องไหนบ้าง และไม่ศึกษาในเรื่องไหนบ้าง ดังนั้นหนูจึงต้องระบุไว้อย่างชัดเจนนะคะ เพื่อเป็นข้อตกลงร่วมกันว่าจะทำเพียงแค่ที่กำหนดไว้เท่านั้น ตัวอย่าง การเขียนขอบเขตนะคะ ถ้าหนูมีข้อเดียวหนูก็ระบุไปเลยนะคะ ไม่ต้องเขียน หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ อ่ะ เขาก็กำหนดมาว่าอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมเนี่ยที่เขาศึกษาเนี่ยมีสองรูปแบบเท่านั้นนะ มีแบบมีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยว รูปทรงของกระดุมที่เขาศึกษานะ เขาจะศึกษารูปทรงของกระดุมที่เป็นทรงกลมเท่านั้น รูปทรงอื่นไม่ได้ศึกษานะ อ่ะ ข้อที่สาม ขนาดของกระดุมที่ใช้เขาศึกษาเฉพาะที่เขาบอกว่ามัน เอ่อ กระดุมที่อยู่ ระหว่าง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเนี่ย เขาศึกษาแค่ หนึ่งถึงสาม เซนติเมตรเท่านั้น อ่ะ พอเขาศึกษา หนึ่งถึงสาม เซนติเมตรใช่ไหม เขาก็คาดเดาว่า อ่า หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเนี่ยมันดี อ่ะ แต่ถ้าใหญ่กว่า สอง เซนติเมตรเนี่ยมันเริ่มไม่ดีแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เขาคาดเดา อันที่สี่นะคะ กลุ่มของประชากรที่ใช้วัดความพึงพอใจ เขาก็ระบุมาว่าเขาเอาไปใช้กับกลุ่มที่ มีความ เอ่อ อ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็กลุ่มของผู้สูงอายุรวมๆแล้วทั้งหมด สิบ คน อันนี้คือขอบเขตเนาะ สำหรับตัวแปรในการศึกษาค้นคว้านะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น สาม ตัวแปร นั่นก็คือ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม และตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นนะคะ ก็คือตัวแปรที่เราต้องการศึกษา อ่ะ ตัวแปรตามคือสิ่งที่เราต้องการวัด หรือว่าผลการทดลอง ตัวแปรควบคุมคือสิ่งที่เราไม่ต้องการศึกษา แต่สิ่งนั้นน่ะ มันจะไปทำผลให้ตัว ทำให้ตัวแปรตามเนี่ยคลาดเคลื่อน อย่างเช่น ครูต้องการรู้ว่าปุ๋ย A ขอโทษ วาดซองซองปุ๋ย ปุ๋ย A ปุ๋ย B ปุ๋ย C ปุ๋ยไหนเนี่ย มันสามารถทำให้ต้นกุหลาบของครู เจริญเติบโตได้ดีที่สุด อ่ะ อันนี้คือต้นกุหลาบนะ อ่า ดอกกุหลาบครูมีสามใบนะคะ อ่า ทีนี้ตัวแปรต้นหรือตัวแปรอิสระนั่นก็คือชนิดของปุ๋ย เพราะเราต้องการรู้ว่าปุ๋ยชนิดไหน ที่มันสามารถทำให้ต้นกุหลาบของครูอะเจริญเติบโตได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการวัดนั่นก็คือการเจริญเติบโตของต้นกุหลาบใช่หรือไม่ อ่า สำหรับตัวแปรควบคุม อืม เราต้องควบคุมอะไรบ้าง น้ำที่ลด เราต้องควบคุมไหม ถ้าครูลดอันแรกหนึ่งหยด ปุ๋ย B สองหยด และปุ๋ย C สามหยด มันจะมีผลต่อการเจริญเติบโตไหมลูก มันก็มีผลต่อการเจริญเติบโตใช่ป่ะ อ่า เพราะหนูเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ เอ่อ การสังเคราะห์ด้วยแสงเขาต้องใช้ปัจจัยอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำ สอง แสง อ่า มีอะไรอีกที่มันเกี่ยวข้องเราก็ต้องควบคุมทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวแปรที่ต้องควบคุมเราก็ต้องควบคุมปริมาณน้ำที่ลดทั้งสามกระถาง เราต้องให้น้ำทั้งสามกระถางที่เท่ากันหมดเลย ถ้าเราจะเอาไปวางไว้ที่ที่มีแสง เราก็ต้องเอาไปวางไว้ที่ที่มีแสงทั้งหมดเลย ทุกอย่างนะลูกที่มีมันมีผลต่อการเจริญเติบโต ลูกต้องควบคุมหมดเลย ยกเว้นชนิดของปุ๋ย อ่ะ อันนี้คือตัวแปรนะคะ อ่ะ แต่ในตัวแปรของโครงงานเรา ถ้าเราศึกษาหลายอย่างนะคะ ศึกษาหลายอย่าง ลูกอาจจะเขียนเป็นตอนอย่างเขาก็ได้นะคะ เป็นตอนของเขาก็ได้ อ่ะ ลูกก็แบ่งตอนมาตอนที่หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุม อ่ะ ตัวแปรต้นก็คือเขาใช้วิธีการออกแบบแล้วก็สร้างอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมเนี่ยที่แตกต่างกันใช่ไหม คือเราต้องการศึกษา ใช่ไหมคะว่ามันแตกต่างกันไหม ตัวแปรตามลักษณะอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุม เราจะดู เอ่อ ตัวแปรตามมันก็คือสิ่งที่เราต้องการวัดหรือผลการทดลองใช่ไหม อ่า เขาก็จะดูลักษณะของอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมและการใช้งานนะคะ ตัวแปรควบคุม อ่ะ เขาก็ต้องควบคุมรูปทรงของอุปกรณ์ อุปกรณ์ เอ่อ กลุ่มประชากรที่ใช้งานนะคะ การทดลองที่สอง เขาจะศึกษาชนิดของกระดุม ใช่ไหม ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เขาใช้แตกต่างกัน นั่นก็คือชนิดของกระดุม อ่ะ กระดุมชนิดที่หนึ่ง กระดุมชนิดที่สอง และกระดุมชนิดที่สาม ตัวแปรตามเขาดูอะไรล่ะ ตัว ตัวแปรตามก็คือสิ่งที่เราต้องการวัดใช่ไหม เขาต้องการวัดการยึดเกาะของอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุม อ่า ตัวแปรควบคุมเขาก็จะควบคุมเรื่องของจำนวนของกระดุม ลักษณะของเสื้อ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้น ตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุม นิยามศัพท์เฉพาะ นิยามศัพท์เฉพาะเนี่ย มันเป็นการให้ความหมายคำเฉพาะที่ใช้ในงานวิจัยของเรา เพื่อให้คนที่มาอ่านงานวิจัยของเราเนี่ย เขาเข้าใจได้ตรงกันนะคะ อืม อย่างเช่น เขากำหนดมาว่าผู้สูงอายุในโครงงานเนี้ย เขาก็ยกมาว่าหมายถึงตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ สองห้าสี่หก หมายความว่าบุคคลซึ่งมีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อ่า เขาก็กำหนดมาอีกว่าคำว่าอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุมเนี่ยหมายถึงอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นโดยมีรูปทรงสี่เหลี่ยม ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากับ สองจุดห้า คูณ สิบห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร วัสดุทำจากเหล็กโดยมีมือจับที่ติดกับแหนบเพื่อยึดเกาะกระดุม อ่ะ เขาก็ให้นิยามศัพท์ของโครงงานเขามา อ่า อันที่สามนะคะ ความพึงพอใจของผู้ใช้งาน เขาก็บอกว่าหมายถึงการวัดระดับความรู้สึกชอบ ไม่ชอบต่อสิ่งประดิษฐ์ โดยมีระดับสเกลของความพึงพอใจ ห้า ระดับ ได้แก่มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย และน้อยที่สุด เห็นไหมคะ มันเป็นการสร้าง สร้างความหมายนะคะ นิยามศัพท์ขึ้นมา เพื่อให้คนที่เข้ามาอ่านงานของเรา ได้เข้าใจตรงกับเรา อ่ะ เข้าใจว่าถ้าเราพูดถึงผู้สูงอายุนะ มันก็จะหมายถึงผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ช่วยกัดกระดุม ก็จะหมายถึงอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้น ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยม ขนาดกว้างคูณยาวคูณสูงเท่านี้นะ วัสดุทำจากเหล็กนะ อ่ะ มีแหนบเพื่อยึด ยึดกับกระดุม ความพึงพอใจของผู้ใช้งานนะคะ เขาก็จะศึกษาทั้งหมด ห้า ระดับนะคะ เป็นการสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างคนทำกับคนที่เข้ามาอ่านนะคะ อ่ะ สำหรับประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ อ่ะ เมื่อหนูทำโครงงานเรื่องนี้เสร็จแล้ว เมื่อหนูทำโครงงานเรื่องนี้เสร็จแล้ว หนูคาดว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้าง หนูก็เขียนมาเป็นข้อๆก็ได้ หนึ่ง คาดว่ามันจะเป็นยังไง สอง คาดว่าจะเป็นยังไง และ สาม คาดว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ในที่นี้เขาเขียนข้อเดียว เขาก็เลยบรรยายมาเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหนูคิดว่ามันมีประโยชน์หลายข้อ หนูก็ระบุมันเป็นข้อๆนะคะ อ่ะ สำหรับบทที่หนึ่งก็มีประมาณเท่านี้นะลูกนะ